พาไปดูการทำงานของหน่วยงานกอรมนครับคุณผู้ชมทางด้านของคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยในจังหวัดพิษณุโลกเขามีการจัดประชุมผลของการปฏิบัติงานกันครับ ที่ห้องประชุมสมเด็จพระนเรศวรมหาราชศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกครับนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้ประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิษณุโลกนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็การประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดพิษณุโลกโดยมีหน่วยงานราชการหลายภาคส่วนเลยเข้าร่วมประชุมกันในครั้งนี้ครับโดยมีการรายงานผลการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิษณุโลกไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะครับรายงานเรื่องความมั่นคงด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนรายงานสถานภาพอาชญากรรมในพื้นที่ครับคดีอุกฉกรรจ์และก็คดีที่น่าสนใจรายงานสถิติของผู้ต้องขังในเรือนจำและก็ทัณฑสถานของจังหวัดพิษณุโลกนะครับรวมถึงการแก้ไขปัญหาฟื้นฟูผู้กระทำความผิดด้วยการให้ความช่วยเหลือตามพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรมการแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็กสถานการณ์การจ้างแรงงานต่างด้าวและก็สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยครับ
ค่ะรวมถึงผลการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสำคัญนะคะนโยบายของรัฐบาลแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่เพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับทราบถึงข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้องและที่สำคัญก็คือทันต่อเหตุการณ์ด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับ